สนับสนุนโดย บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน 35 ปีปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ว้าว เป็นห้องใต้หลังคาจริง ๆ ด้วยอะให้15,000ค่ะ
แพงไปครับ
เท่าไหร่คะคุณทศ
6,000 บาทครับ
ลองดูนะฟึบนี่ได้มาแล้ว
โอเค
ตอนนี้พร้อมแล้ว เริ่มเลยกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ ช่วงใกล้จะสิ้นปีอากาศดีๆ แบบนี้นะคะ หลายคนก็คงนึกถึงเขา อยากไปหาเขา อยากจะไปกอดเขาใช่ไหมคะ เขาที่ว่าเนี่ยก็คือเทือกเขาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเขาใหญ่ที่ใครหลายคนนึกถึงกัน วันนี้ค่ะพอก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวเขาใหญ่กัน แต่ว่ามาเที่ยวในครั้งนี้นะคะ เราจะได้เจอกับที่พักดีๆ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ เอาไว้ต้อนรับน้องๆ ช่วงปิดเทอมด้วยมากันได้ทั้งครอบครัวเลย จะเป็นที่ไหนตามพาไปกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณทศ
สวัสดีครับ
คุณค่ะและที่นี่ก็คือเขาใหญ่ฟ้าใสรีสอร์ทนะคะ ที่เขาตั้งใจจะพามาในวันนี้ เพราะว่าที่นี่เป็นรีสอร์ทสไตล์ล้านนาแห่งแรกและก็แห่งเดียว
ใช่ครับ
ของเขาใหญ่ด้วยค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศที่แปลกตาจากรีสอร์ทอื่นๆเนาะที่นี่มีห้องพักอะไรแบบไหนยังไงบ้างคะคุณทศ
ใช่ครับ ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็จะมีStandard
ค่ะ
นะครับ Deluxe แล้วก็เป็นฟ้าใสสูตรที่เป็นห้องที่แบบวิวดีที่สุดของฟ้าใส
โอ้โห
180 องศาในการมองวิวเขาใหญ่
ซึ่งสไตล์ห้องพักของที่ก็จะเป็นแบบล้านนาอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นไม้สักแท้
แล้วนอกจากห้องพักแล้วที่นี่คือมีบริการอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีอบรมสัมมนานะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมทำเป็นโปรโมชันก็คือเที่ยวที่เดียวจบที่เขาใหญ่ฟ้าใสรีสอร์ท
ค่ะ โอ้ยังไงคะมาที่เดียว
ทั้งพักทั้งเที่ยวทั้งมีปาร์ตี้ปิกนิกบาร์บีคิว ลูกค้าไม่ต้องไปไหนเลยอยู่กับเราจนจบ
อ๋อ
happy ครับ
แบบนี้อยากจะเข้าไปข้างในแล้วก็พาคุณผู้ชมไปชมแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวให้คุณทศพาไปหน่อยแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับเชิญครับ
ไปค่ะเริ่มจากไปดูห้องพักกันก่อนดีกว่า
อันนี้ด้านในเลยครับ เชิญครับ
ค่ะ ว้าวเป็นห้องอะไรเอ่ย
ฟ้าใส Standard ครับ
อันนี้เป็น standard โอ้ standard ของที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะบรรยากาศก็ยังคงแบบความเป็นล้านนาอยู่
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นห้องแบบอยู่ได้สองท่านก็เป็นเตียงคู่ไปใช่ไหมคะสำหรับห้องนี้ก็เรียกว่าก็เป็นห้องมาตรฐานทั่วๆไปใครที่แบบมาสองคนอยากจะมาพักผ่อนก็ได้ด้วย
สองท่านครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะนี่ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งใช่ไหมคะก็จะเดินทางไปเล่นน้ำก็จะใกล้หน่อย
ชั้นหนึ่งฮะ ครับ เชิญครับ
ค่ะ ว้าว โอ้บรรยากาศแบบในห้องก็ยังแบบมีความเป็นไม้อยู่นะคะ
ใช่ครับ
อืมโอ้ห้องนี้กว้างสวยเลย
ประมาณ40ตารางเมตรครับห้องนี้
อ่า โหห้องนี้ก็คือจะแบบเห็นหน้าต่างหลายมุมหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับห้องนี้พิเศษคือจะมองเห็นสองเขา
อ้าว
ฝั่งขวานะครับจะเป็นเขาใหญ่
อ๋อทางด้านนี้คือเขาใหญ
ใช่ครับถ้าฝั่งตรงด้านหน้าของคุณแพรนี่เป็นเขาลอย
่ อันนี้ก็มีเขาเหมือนกันอืมเดี๋ยวเดินไปดูใกล้
ลองไปเดินดูได้ครับแล้วก็มีมุมสระว่ายน้ำ
ๆค่ะ อ๋อด้านล่างเราก็จะเห็นสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับ
อย่างห้องนี้ก็พักได้ประมาณ
สามท่านครับ
3ท่านได้อยู่ใช่ไหมคะก็คือมีเตียงเสริมอะไรอย่างนี้ได้
มีให้ครับ
และนี่การตกแต่งนะคะก็ยังคงคอนเซปต์
ล้านนาครับ
ความเป็นล้านนาเอาไว้ด้วยนะคะอยากไปดู
คุณแพรลองไปดูอ่างน้ำไหมครับจะได้ดูวิวเขาใหญ่
อยากค่ะเห็นบอกว่าเป็นวิวที่ดีมากๆสำหรับห้องนี้เลยนะไปค่ะเดี๋ยวให้คุณทศ
เชิญเลยครับ
นำไปหน่อย โอ้โห นี่ความพิเศษก็อยู่ที่ห้องน้ำอีกนะคะคือวิวตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นี่โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการ อาบน้ำท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะคะเนี่ย นี่ก็เป็นห้องแรกนะคะที่เรามาชมกันห้องนี้ก็บรรยากาศดีมากๆถ้าเกิดใครสนใจอยากพักห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
ใช่ครับ สำหรับ แฟนคลับคุณแพรวนะครับ
โอ้โห
ผมให้เลยครับห้องละ1,500บาท
นี่แล้วถ้าไม่ใช่แฟนคลับล่ะคะ
ก็ให้ครับ
ก็ราคานี้อีกเหมือนกัน 1,500 <laughs> นี่คือจะได้ห้องแบบนี้เลย
ใช่ครับรวมอาหารเช้าครับ
ค่ะแล้วคือราคานี้ไปจนถึงเมื่อไหร่เอ่ย
จบ High Season เลยครับ
แต่ยังไม่หมดยังมีห้องแบบอื่นอีก
ยังมีครับเดี๋ยวเราต้องพาไปดูครับ
เป็นแบบไหนคะ โอเคได้เลยค่ะไปดูกันต่อเลยดีกว่า
เชิญครับ
โห ห้องนี้กว้างมากเลยระเบียงก็กว้างมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้แหละครับฟ้าใสสูตร
ฟ้าใสสุดห้องนี้คือกว้างประมาณเท่าไหร่และอยู่ได้กี่คนนะคะ
80 ตารางเมตรครับ
โอ้โห
อยู่ได้ 12-15 ท่าน
และอย่างระเบียงด้านหน้าตรงนี้ที่มีกว้างๆไว้เพราะว่าอะไรอะคะ
ปาร์ตี้ปิ้งย่างได้ครับ
ที่แบบว่าปิ้งย่างนี่คือสามารถปิ้งย่างที่ห้องนี้ได้เลย
ใช่ครับ
มาครบเลยนะเหมาะจะแบบมาแบบเป็นกลุ่มเพื่อนหรือเป็นครอบครัวก็ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูห้องที่ซ่อนอยู่ในนี้อีกหน่อยนึงดีกว่านะคะนี่ใครที่แบบว่าอยากจะแบบโล่งๆก็ตรงนี้ได้เลย
ได้ครับ
โอ้โหเข้ามามีห้องนอนอีกโอ้โห3เตียงเลยโอ้ห้องนี้นี่คือแบบจุได้เยอะมากจริงๆแล้วก็วิวดีมากๆเลยนะคะเนี่ยห้องนี้ก็3คนนอนได้สบายๆเลยเนาะ
ใช่แล้วครับ
อย่างเมื่อกี้ห้องที่เรามาก่อนหน้านี้ก็จะแบบว่า2คนโซฟาก็ยังได้
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยาก private นิดนึงก็มาที่ห้องนี้ได้อีก3 ท่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีห้องน้ำต่างหาก
อ๋ออันนี้คือเหมือนเป็นอีกหนึ่งห้องแต่เป็นแบบมีประตู
ใช่ครับ
connect กันเห็นบอกห้องนี้อยู่ได้
ใช่ครับ
12 ถึง 15 เมื่อกี้ข้างนอกมีเตียงใหญ่โซฟาก็นอนได้ก็น่าจะประมาณ3คนห้องนี้อีก3เป็น6แล้วที่เหลือล่ะคะนอนไหนอะ
อยู่ข้างบนไงครับ
บันไดที่เราเห็นเมื่อกี้ไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าข้างบนเป็นยังไงน่าจะเป็น
ใช่ครับ
feel แบบห้องใต้หลังคาอะไรแบบนี้แน่เลยเนาะ
แต่บันไดนี้จะเป็นไม้สักแท้หมดนะครับ
บันไดก็ไม้สักแท้ด้วย
ใช่ครับ
ว้าวเป็นห้องใต้หลังคาจริงๆด้วยอ่ะโอ้ด้านบนก็นอนได้อีก6คนเลยโอ้ก็จะเป็น
ใช่แล้วครับ
feel แบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงเดินขึ้นบันไดมาแล้วก็นี่เลยนะคะเต็มที่เลย6คน ห้องนี้นี่คือแบบนี้เลยเนี่ยมีกี่ห้องอะคะของที่นี่
มีห้องเดียวครับฟ้าใสสูตร
ห้องเดียวเท่านั้นหรอ
ใช่ครับ
แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ต้องรีบจองหน่อยนะคะราคาเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ให้คุณแพรลงท้ายครับ
ให้ 15,000 ค่ะ
แพงไปครับ
แพงไปเหรอคะเท่าไหร่คะคุณทศ
6,000 บาทครับ
ราคา 6,000 เท่านั้นอยู่ได้ถึง15คนใครที่สนใจก็ต้องรีบจองกันหน่อยแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปกติแล้วคือห้องนี้นี่คือขายดีสุดอะไรอย่างนี้เลยป่ะคะ
จะเป็นห้องแรกที่ลูกค้าเลือก
ห้ามพลาดเลยมาถึงปุ๊บถามก่อนเลยห้องนี้ว่างหรือเปล่า
ใช่ครับ
โหนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบมีระเบียงอีกกว้างเลยทำอะไรได้หลายอย่างด้วยจะปิ้งย่างก็ได้จะออกมาแบบว่านั่งเล่นพูดคุยอะไรกันตรงนี้ก็ได้จริงๆชอบห้องนี้มากเลยค่ะคุณทศค่ะแต่ว่าแม่
ใช่ครับ
มาคนเดียวนอนห้องนี้มันก็ใหญ่ไปเนาะขอเลือกเป็นห้องอื่นละกันเอาแบบไซส์แบบเล็กๆกระทัดรัดแล้วกันเนาะแต่ว่ามาที่นี่แล้วมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นให้ได้ไปทำอีกไหมอะคะ
ได้ครับ ได้ครับ ก็ จริงๆแล้วทางเราเนี่ย จะมีการเที่ยวครบจบที่เดียวที่เขาใหญ่ฟ้าใสนะครับ
ค่ะ
ก็คือพักที่นี่นะครับแล้วก็ช่วงเช้ากิจกรรมที่ PB Valley ที่เป็น partner ของเรา
อ๋
พอเที่ยวไร่เก็บผลไม้เสร็จปุ๊บตอนเย็นเราจะมีปาร์ตี้ปิกนิกบาร์บีคิวให้ด้วย
นี่มีไปเก็บผลไม้กลับมาบาร์บีคิวต่อที่นี่อีกแต่ว่าตอนนี้เราควรที่จะต้องไปไหนยังไงก่อนดีคะ
ใช่ครับ ไปเช็คอินให้คุณแพรก่อนดีกว่า
โอเค
ครับผม
ได้เลยค่ะป่ะเช็คอินพักที่นี่หนึ่งคืน
เชิญครับ
เยี่ยมมาก
นะคะ ก็คือเป็นการเก็บผลไม้นะคะตามฤดูกาลนั่นเอง
อ๋อ ลองดูนะฟึบนี่ได้มาแล้ว
ค่ะ โอเค
เราจะทำน้ำอัญชันมะนาวกันนะคะพร้อมแล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ว้าวนี่โอ้ยมีแบบแยก layer ด้วย ชื่นใจ
สนับสนุนโดย บริษัท Gulf Energy Development จำกัด มหาชน 35 ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณปลา
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ก็คือ PB Valley นั่นเองอยู่ใกล้ๆกับที่พักเลยเขาใหญ่ฟ้าใสรีสอร์ทนะคะเดินทางมานิดเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่เกิน 10 นาที
ใช่ค่ะที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคุณปลาแนะนำหน่อย
ค่ะ ค่ะ ของเราก็จะมีทั้งหมด 3 ส่วนบริการนะคะก็จะมีเป็นโซนร้านอาหารนะคะ
ค่ะ
มีโซนช็อปสินค้าของฝากที่โชว์ Product ผลิตภัณฑ์แปรรูปของเรานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมทัวร์ชมไร่นะคะ
ค่ะ ไอ
มีทั้งแบบ Winery Tour นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ Seasonal Fruit นะคะ ก็คือเป็นการเก็บผลไม้นะคะตามฤดูกาลนั่นเอง
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาแต่ละช่วงเดือนหรืออะไรเงี้ยจะมีไม่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่เหมือนกัน
อย่างช่วงนี้มีอะไรอะคะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นมะนาว
อ๋อ
ค่ะก็จะเป็นมะนาวแบบไร้เมล็ด
โอ
นะคะ ที่ไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปที่เคยเห็นกันนะคะ
้ ค่ะ
ที่ท้องตลาดคือจะมีเม็ดเยอะมาก
ใช่ๆ
ใช่ เดี๋ยวอันเนี้ยจะมีน้ำเยอะ
อา
แต่ว่าไม่มีเมล็ดเลย
คือเราสามารถไปเก็บได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำมะนาวดื่มกัน
อืม ไอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ พร้อมไหมคะ
ตอนนี้พร้อมมากค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถกันเลยค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าไป
เชิญเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ ก็ระหว่างทางนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเป็นประวัติไร่คร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ก็ผู้ก่อตั้งไร่นะคะ ก็คือดร.ปิยะ ภิรมย์ภักดีนะคะ
อื
ชื่อไร่มาจากชื่อย่อของท่านนั่นเองค่ะ P มาจากปิยะ
ม ค่ะ
ส่วน B มาจากภิรมย์ภักดี นะคะก่อตั้งตั้งแต่ปี
อ๋อ
2532
โอ
นะคะ
้
ก็ประมาณ 30 กว่าปีมาแล้ว
31 ปีค่ะพอดีเลย
ใช่ค่ะ ของเราก็จะเรียกว่าเป็นการเกษตรแบบผสมผสานนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเน้นเป็นการปลูกองุ่น
อืม ค่ะ
250 ไร่เนี่ยเป็นองุ่นที่ใช้ผลิตไวน์นะคะแล้วก็ประมาณ
อา
50 ไร่จะเป็นองุ่นสำหรับทานผลสด
ค่ะ
นะคะที่เราทานลูกกันสดๆเลย นอกจากนี้ก็จะมีผลไม้ชนิดอื่นๆ อย่างที่บอกว่าเราจะไปเก็บผลไม้ตามฤดูกาลกัน มีมะนาว มีพุทรานมสด
โอ
มัลเบอ้รี่ เสาวรสกาแฟนะคะค่อนข้างหลากหลายนะคะ
ค่ะ
มีให้เก็บเนี่ยตลอดทั้งปีแน่นอนนะคะ
อืม ถึงแล้วเหรอคะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป
ว้า
ดูองุ่นด้านในกันนะคะ
ว โอเค
ดูพวงสวยๆ แล้วก็
โอ
ตัดไปชิม้กัน
อุ๊ยดีเลยค่ะ
สดๆจากต้นเลย
อยากชิมใช่
ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นองุ่นเป็นสายพันธุ์ที่ใช้สำหรับทานผลสดเปลือกมันจะบางนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้เนี่ยชื่อสายพันธุ์มารูซิดเลสนะคะ
โอ้โฮแต่ละสายพันธุ์นี่เรียกยากทั้งนั้นเลย
เรานำเข้าสายพันธุ์ตัวนี้ <laughs> ซีดเลสนะคะ
<chuckles>
ก็คือไร้เมล็ดนะคะ
อืม
เมล็ดแบบรีบๆแบนๆไปแล้วอย่างนี้นะคะ
อ๋อเป็น seedless ค่ะ
มันจะเป็นแบบหวานกรอบ
มันสีอะไรคะที่เราจะไปเก็บ
สีม่วงค่ะ
อา
แต่ว่าทุกสายพันธุ์ที่ออกผลมาเริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวก่อน
อ๋อเหรอคะ
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ
ตัวนี้สุกเต็มที่เขาจะเป็นสีม่วงเข้มเลย ม่วงอมดำไปเลย
โอ้โฮถ้าเกิดว่าเราจะดูว่าองุ่นที่แบบพร้อมเก็บเลยนี่คือจะต้องแบบสังเกตยังไงบ้าง
ค่ะ เราจะดูที่ก้านพวงตรงก้านข้างบนมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยค่ะ
ตัด ค่ะ อ๋อ ลองดูนะ
ตัดได้เลย
ชืบฟึบนี่ได้มาแล้วโอ้
โอเค
โฮใส่ตะกร้าเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราลองชิมกันนะคะ
อาได้แล้วใส่อันไหนใส่อันนี้นะ
ได้เลย
โอเคค่ะอุ๊ยอยากลองชิมจังเลยลูกเขาแบบกำลังน่ารักเลยอะแต่ถ้าเกิดถ้ามาช่วงแบบเยอะๆเลยนี่คือต้องประมาณช่วงไหนอะคะ
ค่ะ กรอบมาก สำหรับฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยแนะนำเป็นช่วงกุมภา
ต้นปีนะคะต้องมาใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะไปกันต่อไปตรงไหนต่อดี
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่สวนมะนาวกันต่อ
อาไปตัดมะนาวกันต่อบ้างดีกว่าค่ะไปดูมะนาวกัน
นะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็มาถึงสวนแล้วนะคะ
อืม
แปลงมะนาวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูข้างในว่าลูกมันใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ที่เราปลูกมะนาวไว้เนี่ย เราเอาไว้ใช้ในร้านอาหารของเราเอง เนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เลยผิวเขาจะหอมมากๆนะคะ
เดี๋ยวนะ คือทำไมลูกมันเต็มต้นขนาดนี้แล้วลูกใหญ่มาก
<chuckles> ลูกใหญ่มากใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลูกที่มันพร้อมเก็บกันนะคะ
อ๋ออันนี้คือยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ผิวมันก็จะใช่ผิวมันจะใสๆหน่อย
เหรอ
ใช่
นี่พอเก็บได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยแล้วโดยปกติทั่วไปเรามีกำหนดไหมคะว่าต้องคนละไม่เกินเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ ก็ประมาณ1กิโลต่อท่าน
อ่า
ค่ะบางท่านก็สามารถเอาไปประกอบอาหารที่บ้านได้หรือว่าไปคั้นน้ำดื่มที่บ้านได้หรือว่าจะคั้นน้ำดื่มที่นี่เลยก็มี
อืม อ่ะ
ค่ะ station ถัดไปเดี๋ยวเราจะพาไปแปรรูปกัน
ไปเลยดีกว่า
นะคะ
ได้เลยค่ะดีน่าจะโลหน่อยๆละ
นี่ค่ะ <laughs> เตรียมอุปกรณ์ด้านในไว้รอแล้ว
โอเคเยี่ยมเลย
นะคะเดี๋ยวเราไปชงน้ำมะนาวดื่มกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นมะนาวที่เราเก็บมาเองกับมือ
ใช่เลยค่ะแล้วก็มีคั้นไว้รอแล้วนะคะก็จะมีเป็นน้ำมะนาวนะคะไซรัปนะคะน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็มีเป็นอัญชันด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อทำเป็นเมนู
ก็ให้เลือกว่าจะเป็นน้ำมะนาวหรือว่าน้ำอัญชันนะคะมีให้เลือกหลากหลายนะคะ
เป็นอัญชันมะนาวอะไรแบบนี้ชอบตรงที่ว่าเราเหมือนเราได้แบบไปเก็บเองกับมือเนาะแล้วก็ได้มาแบบลองทำอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆมาก็น่าจะชอบด้วยเหมือนกันของเขา
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะอย่างที่เราบอกมันเป็น seasonal fruit นะคะก็คือเป็นผลไม้ตามฤดูกาล
ใช่ อือหือค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเมนูนะคะน้ำมะนาวอัญชันมะนาวของเราแล้วแต่ว่าจะเลือกทำแบบไหนมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างดีอะคะคุณปลา
นั่นเองค่ะ ค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาตวงกันก่อนนะคะ
อ๋อโอเค
อา
เราจะทำน้ำอัญชันมะนาวกันนะคะพร้อมแล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ1 2 3ว้าวนี่โอ้ยมีแบบแยก layer ด้วย พร้อมเสิร์ฟค่ะนี่ฝากขายด้วยนะคะ
อา <laughs> เอาช้อนมาคนดูก่อนได้เลย
ตกแต่งนิดนึงใช่ไหมคะอ๋อเอามาคนนิดนึงเนาะ
ก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี
นี
จากสีเข้มมันก็จะเป็นสีม่วงอ่อน
่ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วอัญชันมะนาวของเรานะคะสีสันสวยงามมากๆขออนุญาตถอดเฟซชิลชิมนะคะ
อืม ค่ะ
อึ๊บ ชื่นใจ ส่วนใหญ่พอเด็กๆได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> เขาก็สนุกสนานนะคะจากที่เคยเห็นแบบบนชั้นวางชั้นโชว์ได้หยิบแบบบ้านได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาเลือกเองบนต้นแบบว่าชอบลูกนั้นลูกนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ตื่นตาเขาแหละค่ะ
สำหรับที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมให้เราทำเบาๆนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ สามารถโทรติดต่อที่เบอร์โทรของที่ไร่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
inbox ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ PB Valley นะคะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะคุณปาค่ะยังไงแก้วนี้ขออนุญาตเอากลับฟ้าใสเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ได้เลยค่ะ
ต้องบอกว่านี่เขาเป็นมาสคอตของที่นี่นะคะชื่อว่าน้องบราวนี่นั่นเองตอนนี้พร้อมแล้วเริ่มเลยกันนะคะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน 35 ปีปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จากที่ไปเที่ยวที่ PB Valley มานะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่เขาใหญ่ฟ้าใสรีสอร์ทแล้วค่ะ เห็นพี่ทศบอกว่าช่วงเย็นๆแบบนี้มีกิจกรรมให้เราได้ทำกันด้วยล่ะค่ะ
ครับผม
กลับมาแล้วอุ้ยนี่เลย ต้องบอกว่านี่เขาเป็นมาสคอตของที่นี่นะคะ ชื่อว่าน้องบราวนี่นั่นเองโอ้นี่มาเตรียมต้อนรับทำกิจกรรมกับเราตอนเย็นด้วย
ใช่ครับ
พี่ทศที่บอกว่ากิจกรรมเด็ดเลยตอนเย็นของเราที่เขาใหญ่ฟ้าใสคืออะไร
ถ้ามองมาด้านหลังนะครับก็จะเป็นเตาบาร์บีคิวนะครับแล้วก็จะมีสเต็กก็คือเข้ากับบรรยากาศของเขาใหญ่
อ๋อ
นะครับก็ตอนนี้จะลูกค้าสามารถ ทำเองได้เลย เราจะเตรียมวัสดุให้
ซึ่งอันนี้อยู่ในแพ็กเกจของที่พักด้วยไหมเอ่ย
อันนี้จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งครับก็คือเป็น 2,800 บาท
ค่ะ
2ท่านกินเที่ยวครบจบที่เขาใหญ่ฟ้าใสรีสอร์ทค่รับ
นี พักที่นี่มีอาหารเช้ามีมื้อเย็นคือบาร์บีคิวแบบนี้
ใช่ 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 มื้อเที่ยงก็มีที่ PB Valley มีอาหารให้ด้วย
อ๋อคือรวมที่ PB ให้เราด้วย 2,800 เท่านั้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ
วิราคาดีมากเลยที่พักก็ดีด้วยคราวนี้ค่ะท้องเริ่มร้องแล้ว
เชิญเลยครับคุณแพร
ค่ะไป่ะบราวนี่ไปกันดีกว่า
ผมจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
เย้ โอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยมาที่นี่นะคะที่เดียวจบได้ครบทุกอย่างเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นที่พักสวยๆรอบๆก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเนาะอย่างวันนี้นะคะได้ไปเก็บองุ่นแล้วก็เก็บมะนาวด้วยรวมไปถึงมีบาร์บีคิวปาร์ตี้ตอนเย็นแบบนี้ด้วยถ้าหากว่าใครสนใจนะคะคุณทศขาสามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ติดตามได้ที่เพจนะครับเขาใหญ่ฟ้าใสรีสอร์ท Official ด้วยครับ ครับผมก็จะมีแพ็กเกจดีๆเสนอให้ทุกอาทิตย์เลยครับ
2,800 บาทเท่านั้นวันนี้ได้มาเหมือนแพรวทุกอย่างเลยตามรอยแพรวมาได้หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพักเฉยๆก็มีโปรห้องพักอยู่ด้วยเหมือนกันก็คือราคาเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
1,500 บาท
1,500 บาททุกห้อง
แต่ถ้าหากว่าเป็นห้องพิเศษของเราราคาดีมากๆ 6,000 บาทเท่านั้นพักได้
บาทใช่ครับ
12-15 คนเลยนะคะเพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยต้องรีบจองกันหน่อยแล้วนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณทศมากๆเลยนะคะที่พาแพรวเที่ยวทั้งวันเลยขอบคุณด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ตอนนี้ขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะคะมาค่ะ
เชิญเลยครับ อิ่มไม่อั้นครับเชิญเลยครับ
นี่นอกจากจะมีบาร์บีคิวแล้วนะคะยังมีสเต็กด้วยสามารถเลือกได้มีเนื้อหมูไก่แล้วก็ปลาส่วนวันนี้เผาเลือกปลาค่ะแล้วมาเขาใหญ่ทั้งทีนะคะนี่เลยค่ะต้องทานสลัดด้วยเพราะว่าผักที่นี่นะเขาสดมากๆเลยตอนนี้พร้อมแล้วเริ่มเลยกันนะคะ มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination ของเราแล้วค่ะพร้อมมีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าหากว่าตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราได้ถูกต้องคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับห้องวิวภูเขาที่เห็นเขาถึง2เขาเลยพอจะถามว่าเขาที่เห็นนั้นเนี่ยคือเขาอะไรคะ1ถ้าตอบว่าเขาใหญ่และเขาลอย หรือ2ถ้าตอบว่าเขาค้อและเขาเขียวถามว่าใครทราบคำตอบแล้วนะคะส่งคำตอบมาได้เลยค่ะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง พร้อมบอกด้วยนะคะว่าชอบรายการช่วงไหนเพราะอะไร ใครตอบถูกรับของที่ระลึกประจำสัปดาห์ไปเลยส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ ใครนะคะที่ดูรายการของเราตั้งแต่ต้นไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ ไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง ไปกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะแนะนำสถานที่ประทับใจให้เราได้ลองไปสัมผัสกันก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วล่ะค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะโอ้โหคืนนี้สบายแน่นอนนอนนี่คืนหนึ่งไปแล้วนะคะอ้ออย่าลืมค่ะ หาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย มีน้ำก็น่าเล่นนะ